ดีจ้าพี่น้องป้องปาย ทักทาย FC สู่ผู้สู่คน ยายบล ยายบลตะไปมาตะไปหาเห็ดแล้วพี่น้อง มาตะไปหาเห็ดแล้วได้เห็ดจักกำหนึ่งนี่ล่ะ บัดนี้อุ้ยพ่อใหญ่ฮานี่ยามคนสิเฮ็ดคลิปน่ะ จิงต้องจิงต้องมาโลด พ่อใหญ่โลน ยูเคพี่น้อง อัน พ่อยายบลอันเฮ็ดคลิปเนาะอันที่ว่าถ่ายอันดอกไม้ล่ะไปไปไปพี่น้องฝนมืดมาแล้วจ้ะยายบลก็ฟ้าวขึ้นมาแม่นบ่ อันเฮ็ดก็ได้กำเดียวนั่นล่ะเฮ็ดก็ได้ซ้ำที่เห็นนั่นแหละบัดนี้ คุณมา ขับมอไซค์ขึ้นมา ฟ้าวตาตีตาล้านเลยเด้ ฟ้าวตาตีตาล้านมาฝนห้ำอยู่บ้านไอ้อิหยังก็บ้านปักแหลดแหมบ้านนั้นบ้านหมอลำไหมไทยเนี่ย ไหมไทยหัวใจศิลป์ในบ้านเขาอยู่นี่เด้บ้านแม่บ้านหยังเขาอยู่นี่ วันนี้ เดี๋ยวมันก็ฟ้าวนะขับรถ ล้มทึงล้มทึงอันนั่นมาบัดนี้ฝนเม็ดบักใหญ่บัดนี้มันก็ใส่แว่นตาดำ ฟ้าวขี่พาฝนมา มาหอดนาเจ้าของ เพราะว่าบ้านปักแหลดมาบ้านเมืองไผ่ แล้วก็ บ้านเมืองไผ่มาบ้านเมืองจากมันบ่บ้านญี่ปุ่นนี่คืออยู่บ้านเมืองจาก ฝนพ่อไล่ๆพี่น้องมาฮอดบ้านเจ้าของฝนพ่อไล่ๆ บัดนี้ก็เลยมาอาบน้ำ แต่ว่าเปียกนะเปียกมาตั้งแต่บ้านในบ้านปักเลดแล้วฝนห้ำอยู่บ้านปักเลด อันบ้านที่ญี่ปุ่นไปเก็บเห็นเป็นบ้านบาก บ้านบากอำเภอพุทธไทยสงฆ์อำเภอบ้านใหม่ชัยพจน์ บ้านใหม่ชัยพจน์บุรีรัมย์พุ่นเด้อันนั้นขึ้นบุรีรัมย์เด้ขึ้นจังหวัดบุรีรัมย์เด้อันนั้น แต่ว่ามันก็บ่ไกลกันแค่ประมาณ 7-8 กิโลนี่แหละมันข้ามสะเทศไปนี่ นี่ยายบลก็มาฮอดบ้านเปียกเบิด อาบน้ำ เปลี่ยนผ้าเปลี่ยนหยังออกอาบน้ำสระผมสระผมนี่ได้เป่าผมแห้งเรียบร้อยแล้วมาปั่นกินข้าว ปั่นกินข้าวแล้วก็เลยเนี่ยมานั่งเฮ็ดคลิป ฝนตกบัดนี้ฝนตกยายบลว่าสิออกไปตลาดนัดเมืองย่างอ้นตลาดนัดอันบ้านโคกกลาง ว่าสิไปหาซื้อสลัด ซื้อสลัดผักแม่พี่น้องคืออยากกินสลัดผัก ฝนตกเขาคือสิบ่ขายดอกคือจังไดก็บ่รู้คือมันตกตกซ้ำบ่ทางนั้นแต่เก่ามันก็สิตกทางบ้านทางโคกกลางออกไปบ้านอีหลุ่มออกไปทางที่บนไปเก็บเห็ดนั่นล่ะ เห็ดก็ ถ้ามันฝนตกอยู่จั่งซี้ประมาณจัก อาทิตย์สองอาทิตย์ก็คือสิเกิดอยู่ บัดนี้ยายบลก็มาแพลนมา แพลนมาสิไปหาเพื่อนสิว่าสิไปเก็บน้ำหนาวน่ะ ยังบ่ได้ confirm ยังบ่ได้โทร อันถามเพื่อนให้เป็นมันเป็นเหมาะด้วยว่า มันจังไดจังซี่นะพี่น้องก็รอเบิ่งก่อนหั่นล่ะ ชีวิตลุยลุย ชีวิตลุยลุยยายบลลุยยังขนาดนี้ทุกคน เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ยขี้คร้านตัดต่อเอาไว้หั้นก่อน เอาไว้หั้นละเดี๋ยวจั่งคุยนำลาวแต่ว่าช่วงนี้ลาวพักเบรก ถ้าเฮาบ่ตอบบ่หยังลาว ลาวก็สิเฮ็ดงานพักเบรกแล้วกินกาแฟกินหยังแล้วก็ลาวก็เฮ็ดงานต่อก็สิเป็นช่วงแลง ช่วงแลงพุ้นละอันประมาณทุ่มหนึ่ง 2 ทุ่ม ช่วงอันสิเข้านอนเฮา 2 ทุ่ม เขาจั่งสิโทรนี่พ่อใหญ่นี่คันเฮาบ่ตอบ เพราะว่าช่วงนี้ลาวพักเบรก ข้าวแลงเฮาสิเป็นพักเที่ยงเขา บ่แม่นพักเที่ยงแหม เพราะว่าเฮา ณ ตอนนี้ก็เฮา 4 โมงแม่นบ่ มันเลื่อนกันอยู่ประมาณ 5-6 ชั่วโมง แต่เก่าลาวสิพักเบรกช่วงนี้ล่ะ ช่วงนี้ล่ะลาวโทรมา ตองแนงตองแนง ส่งข้อความปิงปองปิงปอง แต่ว่ายายบลบอกแล้วล่ะว่า ยายบลบอกลาวแล้วตอนที่ลาวแชทหา ลาวตื่นขึ้นลาวแชทหา บัดนี้ยายบลก็บ่สะดวก คุยบ่สะดวกนั่นเนาะ อยู่ป่าเห็ด ก็เลยบอกว่า ก็เลยส่งข้อความแชทกลับไปว่า ฉันนั่นมาเก็บเห็ด ฉันอยู่ในป่าอีกคือเก่าล่ะ ก็เลยว่าจั่งซี้ ลาวก็เลย โอ้ คันซั่นนั่น ฉันสิไปเฮ็ดงาน อัน คันอยู่บ่อยู่บ้าน ฉันสิบ่คอล เพิ่นว่า เออ บ่ต้องคอล ก็เลยว่า บ่ต้องวิดีโอคอลก็ได้ สัญญาณมันบ่ดี ฉันอยู่ในป่าเห็ด ก็เลยว่า แล้วว่าซั่น ฉันน่ะสิไปเฮ็ดงาน เดี๋ยวพักเบรกฉันสิโทรหา ว่าซั่น นั่นล่ะ ก็เลยว่า อยู่ขี่รถกลับบ้าน ระมัดระวังเด้อ เพิ่นว่า ให้ได้เห็ดได้หลายเด้อ เพิ่นว่า พ่อใหญ่รุ่น พ่อใหญ่รุ่นหมิง พ่อใหญ่หมิง พ่อใหญ่หมิง ยูเค ลาวก็สม่ำเสมอดีจ้ะล่ะพี่น้อง สม่ำเสมอดีอยู่ ตั้งแต่คบกันมา ตั้งแต่คบกันมา แกก็คือแบบว่าตื่นขึ้นมาก็ส่งข้อความหา เวลาว่างก็ส่งข้อความหา ก็ถามโน่นนี่นั่น ประมาณนั้นอยู่ แปลกกับ มันแปลกกับทุกคนที่ แปลกกับทุกคนที่คุยนะ แล้วก็โอเค แบบว่า บ่เซ้าซี้เรื่องนั้นเรื่องนี้ เรื่องเซ็กซ์ เรื่องว่ามักจั่งซั้นจั่งซี้ บ่ได้รำไร บ่ได้รำไร เพิ่นสิ ยามมื้อเช้าเพิ่นสิฮะ Good morning darling เพิ่นสิบ่ว่าเด้ Good morning บลคนสวย <laughs> ลาวสิเว้าสไตล์นี้ Good morning บลคนสวย <laughs> บลคนสวย Good night บลคนสวย Good morning บลคนสวย Good night บลคนสวย ยามสินอนกับยามมื้อเช้า ถ้าประมาณนั้นบ่แม่น บ่เว้า darling ดอก เพราะว่า บ่ได้เว้า บ่เคยเอ่ยคำว่า ฉันรักเธอจังนู่นนี่นั่นจั่งซั้นจั่งซี้ ยายบลก็บ่เว้าที่รักนู่นนี่นั่น ยายบลก็บ่เว้า มีแต่อยู่จั่งซั้นจั่งซี้ซื่อๆ ก็ยังบ่ได้เว้าว่า เออ ฉันฮักเธอ darling จั่งซั้นจั่งซี้ ไม่ กับพ่อใหญ่นี่ จะคุยแบบแปลก คุยแบบแปลกหมู่พี่น้อง เออ ยายบลก็แปลกอยู่ดอกว่า คุยแบบใด คุยแบบแปลก แปลกหมู่อยู่ แต่ว่าทุกคนนี่บ่พอ 2 มื้อ I love you, I like you ยามสิทักเฮาสิก็ good morning darling, good night darling เออ ประมาณนั้น คนอื่นนะ เว้าเรื่องคนอื่นนะ แต่ยายบลคำว่า darling จั่งซั้นจั่งซี้ เฉย สำหรับยายบลนี่เฉยแล้วนะคะ ที่รักจั่งซั้นจั่งซี้นะ darling จั่งซั้นจั่งซี้ เฉย ไม่ได้มีปฏิกิริยา มีผลกระทบอะไรกับหัวใจแล้วนะคะ ฟังไปก็เสย <laughs> บ่ได้มีผลกระทบอีหยังดอก ชินชาซะแล้วนะ มันชินชาซะแล้วนะทุกคน แต่ว่ากับพ่อใหญ่นี่บ่ darling เด้อ ยายบลก็บ่ darling ลาวก็บ่ darling ยายบลก็ยามสินอนยายบลก็ good night ธรรมดา แล้วก็ good night บลคนสวย คนสวยของฉัน อิหยังประมาณนั้น ส่งข้อความหยังมาบุ บักอย่างยาวเลย ยายบลอยู่จั่งสิอ่าน ขี้คร้านไหน แมงดึงเล็บ โอ้ ตาย เลือดออกแล้วบัดนี้พี่น้อง ตัดเล็บ ตัดเล็บเจ้าของเลือดออกแล้ว แหม แสบเด้บัดนี้ มื้ออื่นน่ะว่าสิออกไปทางเมืองยางพี้ละ มื้อนี้ว่าสิไปซื้อแนวกิน ตลาดนัดโคกกลาง บัดฝนเพิ่นมาพาซาบึ้มๆ มา แต่มันเย็นแล้วล่ะ เขาสิขายบ่พี่น้อง 4 โมง 5 โมง แหน่ เลือดออกเลย สบู่กะเบิด แป้งกะเบิดจั่งเด้ อาหารแมว อาหารกบกะเบิดจั่งเด้ ก็เลยว่าสิไปซื้อกันมื้ออื่น แต่ว่ามื้อนี้ว่าสิไปซื้อ คิดอยากสลัด คิดอยากสลัดผัก มีเจ้าหนึ่งอยู่โคกกลางนี่เขาเฮ็ดแซ่บ ยายบลว่าเขาเฮ็ดแซ่บ ก็เลยสิไปซื้อมากิน ฝนบ่ตกลัดบ่ได้กิน 30 บาทได้บักกล่องบักใหญ่หนึ่งนะทุกคน ยายบลมักกินสลัดผักอะ สลัดผักกับเมี่ยงปลาหั่นน่ะ แนวกินน่ะ แต่ก่อนปลาหมึกย่างก็กินดี เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมักหรอก กินไปกินมามันคาว ข้าวก็กินกับอัน ตำบักหุ่งตำซั่วแล้วว่าหั่น กินแล้วแล้วแลงล่ะบ่กินอีกดอกมื้อแลงคือสิบ่ได้กินอีกดอก เอาส่ำนั้นล่ะทุกคนยายบลสิอ่านข้อความแล้วก่อน มารายงานเห็ดก็ได้ส่ำนั้นล่ะ <laughs> เห็ดก็ได้ส่ำเห็นนั่นล่ะ เบิ่งพี่น้องยายบลสอนดอกไม้เนาะ ดอกอันชวนชมไหม บานบักใหญ่เลย เห็นบ่ เอาส่ำนั้นล่ะบ๊ายบายยายบลสิ ตอบข้อความพ่อใหญ่เหม่งกัน